อย่างนี้ต้องคุย
ใช่แล้วเป็นเรื่องที่ฮอตฮิตมากนั่นคือการออกกำลังกาย
พี่แอคิดว่าการออกกำลังกายนี่เป็นของวัยไหนที่ต้อง มีเอ็กซ์ไซส์
อาจารย์คือร่างกายเราอ่ะมันเป็นองค์กรของการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ใช่
นะจะส่วนไหนก็ได้ที่ต้องออกกำลังอยู่ตลอดเวลาอย่าทำให้มันแน่นิ่งเดี๋ยวสนิมจับ
อืม เออ
ทุกวัยต้องออกกำลังกาย
อืม คือภาษาอังกฤษมันใช้คำว่าอะไร exercise
exercise
หรือบางคนใช้คำว่า work out
อือหือ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
work out ก็คือ กำจัดอะไรไปซะบ้างถูกไหมฮะ
แต่ walk out นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ work out นั้นเดิน ประท้วง
ประท้วง walk out
ทีนี้ exercise การออกกำลังกายบางคนก็ยังไม่เข้าใจ
<laughs> ว่า
คิดว่าเอ้ยเราทำงานโอ้โหฉันนี่ active จะตายทำงานนี่ฉันมีเรื่องต้องเดินนู่นเดินนี่ใช่ไหม
ทั้งวัน ฉันยุ่งทั้งวันแล้วฉันพอแล้ว
อันนั้นไม่ใช่ exercise ไม่ใช่ออกกำลังกายนั่นมันทำงานคนละเรื่องกัน
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าจริงๆในความหมายของเขาว่าออกกำลังกายนี่คือการเต้นของหัวใจใช่ไหมฮะ
อ๋ออาจารย์เป็นนักออกกำลังกาย
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ระ ยะหลังๆนี่พี่ได้ยินว่าอาจารย์เอามุ่งมั่นเรื่องนี้เลยแหละ
คือเรารู้ว่าสิ่งที่เราลงทุนดีที่สุดทำให้เขาเรียกว่าลงทุนดียิ่งกว่า ดีกว่าการลงทุนเรื่องอะไรหุ้นเรื่องตลาดพวกนั้นก็ทำไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องลงทุนให้กับตัวเราคือการออกกำลังกาย
ทั้งหลายทั้งปวง ให้เป็นรางวัลชีวิต
รางวัลแล้วจะทำให้คือเป้าหมายอย่างหนึ่งเนี่ยนะสมมติคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมคิดการให้รางวัลกับลูกก็คือพ่อแม่ดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกาย
ถือเป็นรางวัล
ทำให้ไม่เป็นภาระกับลูกนะ
ให้ลูก
ถูกไหมฮะ
จริงจริง
บางคนนี่พอ 70-80 โอ้โหลูกมันก็แย่แล้วมันรู้จะว่าไงเนี่ยต้องดูแลคือพูดง่ายๆว่าสภาพร่างกายของพ่อแม่เนี่ยแย่
ไม่เป็นที่ไว้ใจแล้ว
ไม่ได้ออกกำลังกายนะ
ไม่เป็นที่ไว้วางใจเป็นที่วิตกกังวลของครอบครัวเขามากเลยอะไรเงี้ย
ใช่ไหมแล้วครอบครัวก็ขาดความสุขกันเลยแหละตอนนี้
เป็นภาระนะ
ถูกไหมฮะ
แต่เราก็ไม่โทษกันนะเพราะว่ามันเป็นบางคนบางครอบครัว
ก็ถูกบางคนอาจจะโชคร้ายบางคนอาจจะแบบเจอสุขภาพที่ไม่ดีเนี่ยนะก็พอเข้าใจแต่ถ้าเราสุขภาพดีแล้วเราเอ็กซ์ไซส์เราฟิตดูแลความฟิตเอาไว้เนี่ยจะดีที่สุดถูกไหมฮะ
ใช่ ฟิตนี่แปลว่าเหมาะสมนะคะ
เออ
ฟิตนี่แปลว่ากำลังดีนะคะฟิตไม่ใช่หมายความว่าเปรี้ยไม่ใช
เออ ไม่ใช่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 
่ ฟิตภาษาอังกฤษนี่
เขาเรียกว่าอย่างนี้คือในการออกกำลังกาย
fit and firm
ถูกต้องการออกกำลังกายที่ดีมันต้องเป็น physical fitness คือทำให้สภาพร่างกายของเราเนี่ย
คล่องตัว
ฟิต แล้วการที่ออกกำลังกายที่ดีมันทำให้เกิด mental fitness
โอ้สติปัญญาสุขภาพจิตด้วย
สุขภาพจิตก็จะดีถูกไหมฮะ ก็คลิกดีก็บอกว่าคนที่ออกกำลังกายปั๊บเนี่ยมันทำให้ไอ้สิ่งที่เราไปเก็บสะสมไว้เช่นเขาเรียกว่าพวกอะดรีนาลีนนะที่มัน
สารแห่งความทุกข์
มันแบบมันเครียดบางทีมันกดทำให้เป็นโรคกระเพาะไปนู่นเนี่ยนะพอเราออกกำลังกายมันได้ละลายไป
สารเครียด ละลายไป
แล้วร่างกายเราก็จะสร้างความสุขขึ้นมาใหม่เขาเรียกเอนโดฟิน
โดนสารสุขขจัดไป ใช่
เอนโดฟินก็เหมือนกับ endo แปลว่าภายในฟินก็เหมือนมอร์ฟีนนะเหมือนมีมอร์ฟีนอยู่ภายใน
ฮ่าฮ่าฮ่า
คนที่ออกกำลังกายก็จะเสพติดพวกนี้พอสมควรเหมือนกันนะ
มีหน้าตอนนี้นะกำลังเป็นกระแสเลยหนึ่งขี่จักรยานกัน แล้วก็สองวิ่ง
วิ่ง
เดิน
ว่ายน้ำก็ได้
มาราธอน ว่ายน้ำ
เออ
ไตรกีฬาเนี่ย
ไตรกีฬาก็ได้
เสียดายพี่รู้จัก
แต่
ป้าปิ๋วคนหนึ่งไตรกีฬาเมื่อตอนอายุเกือบ50แล้วแล้วเก่งมากนะไตรกีฬาว่ายน้ำเสร็จขึ้นมาวิ่งวิ่งเสร็จขี่จักรยานเนี่ยเริ่มน้องเนี่ยครบตอนอายุ60กว่าทำตลอดแข่งไตรกีฬาตลอด
หลัก อืม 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 อืมอืม
แล้วตอนหลังท่านไปขี่จักรยานแล้วจักรยานเซไปสะดุดหินเนี่ยก็ลงจากที่สูงมาหัวนอกพื้น ข้อต่อที่คอเนี่ยเลื่อน
ไอ้ยา
เสียชีวิต
เหรอ
เสียดายแต่เป็นไอดอลของนักออกกำลังกายเรียกว่าป้าปิ๋วแล้วนุ่งผ้าลายนะนุ่งกางเกงเป็นผ้าลายคุณยายใส่เสื้อยืดสีเข้ากับผ้าลายโอ้เป็นเอกลักษณ์ของป้าปิ๋วเลยแหละ
เหรอ โอ้ คืออย่างนี้การออกกำลังกายท่านต้องดูองค์ประกอบหลายอย่าง
นั่นสิคะ
ถูกไหมฮะหนึ่งพูดง่ายๆว่าต้องเจียมสังขารด้วยนะ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะคือเราต้องรู้สังขารของเรา
ดูความพร้อมของร่างกายเราก่อน
ดูความพร้อมร่างกายอย่าไปโลดโผนจนเกินขนาดเราต้องดูอายุของเราถูกไหมฮะ
อย่าไปออกกำลังเกิน
แม้กระทั่งก็ได้ดูการดู heart rate เนี่ยนะอันนี้สำคัญนะอายุนี่มันมีสูตรอยู่เอาไว้ท่านไปปรึกษาผู้รู้ปั๊บเนี่ยนะฮะ
เออฮะ อือฮึ ศึกษาดีกว่า ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเลยแล้วเริ่มต้น
heart rate ของเราเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเขาให้เอา220ตั้งแล้วลบด้วยอายุของเราก็แสดงว่าไอ้
อือฮึ
maximum heart rate ของเราควรจะได้เท่านั้น
ควรจะเท่าไหร่
อายุตัวอย่างเช่น220ลบด้วย50ก็แสดงว่าลบด้วย60ก็เราแสดงว่า heart rate ของเราควรจะไม่เกิน160 อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมนี่คือ maximum แล้ว
อืม ใช่ อ่าฮะ
อย่าให้มันเกินนั้น
จ้ะ
แล้วยิ่งถ้าอายุมากขึ้น61 62ก็ต้องลบไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่
เราอย่าไปโอ้ยเห็นวัยรุ่นมาวิ่งกันเราจะเอาแบบนั้นเนี่ยโอ้โหอัตราการเต้นหัวใจ
มาราธอน
ถูกไหมมันไม่ใช่
อยู่ดีๆไปคว้าวิ่งกับเขาไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้แล้วต้องมี
ฮาล์ฟมาราธอนมาราธอนฟูลมาราธอนไม่ได้
ถูกต้อง บางทีเราต้องดูหัวใจตัวเองด้วยนะเพราะบางคนมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจแล้วไปออกกำลังกายนี้มัน
ใช่ ไปบีดมากจะเสร็จเลยช็อกเลย
ฟุบเดียวไปเลย เราจะเจอนักกีฬาบางคนขอโทษทีแม้กระทั่งนักฟุตบอลก็เล่นหัวใจล้มเหลวไปเลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องดูสภาพร่างกายของท่านด้วย
ฟุบคาสนาม หนึ่งความพร้อมของร่างกาย
ความพร้อมร่างกาย
สอง
แล้วสองที่อันนี้สำคัญมากเลยก็คือต้องรู้ประเภทของการเล่นออกกำลังกายให้มันเหมาะกับตัวเรา
อ๋อค่ะ
ถูกไหมฮะยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยนะคือหัวเข่าไม่ดีอะไรไม่ดีคุณจะไปวิ่งเนี่ยนะ
ไม่ได้
เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเข่าเรามาตั้งแต่ต้นแล้วถึงเวลาไป
ใช่แล้วมาหักโหมเอาตอน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
60 ไปแล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ของผมนี่ดูแลเข่าดูแลมานาน
มานาน
มันนะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นว่ายน้ำหรือไปเป็นอะไรที่มันไม่
หรือเดินจ็อกกิ้ง
หรือเดินเดินเร็วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
เดินเร็วค่ะ
เนี่ยอาจจะต้องปรับไปอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
บางคนเล่นกีฬา
อือฮึ
บางคนชอบเล่นเทนนิสบางคนเล่นแบดมินตันก็ต้องสังขารตัวเองก็ต้องรู้เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะการเล่นกีฬาพวกนี้บางทีมันหัวใจมันเต้นเร็วเหมือนกันนะ
ได้หมด ใช่ ค่ะ เขาเรียกว่าต้องปรึกษานัก วิทยาศาสตร์กายภาพไหม
ก็ปรึกษาด้วยก็ดีแต่ความจริง เราหาความรู้จากหมอก็ได้จากนี้ก็ได้นะที่เขาแนะนำนะถ้าจะให้ดีคือท่านต้องรู้ตัวท่านแล้วดูว่ากีฬาอะไรที่ท่านเล่นแล้ว
อือฮึ ไม่ทำลายร่างกาย
ไม่ทำร้ายอย่าไปออกกำลังกายเพื่อทำร้ายตัวเอง
อือ คือในร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อ
ถูกไหมฮะ อืม
กล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรแหล่งผลิต
เออ
นะถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรง fit and firm เนี่ยมันจะทำให้แขนขาหัวเข่า
อ่ะใช่
คอ
ใช่
หน้าอก
เออ
ก้น
เออ
ทุกอย่างมันสมบูรณ์อ่ะมันบริบูรณ์มัน
เออ
firm อ่ะไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอ่ะ
ก็จริงๆฝรั่งเขาบอกว่า sound mind sound body
อือ
sound thinking
อือฮึ
นะร่างกายดีจิตใจดีความคิดก็ดีถูกไหมฮะ
ถูก
มันดูดี sound ไปหมดปลอดเขาเรียกว่านั่นไปหมดนะฮะแต่มีคนเคยบอกเฮ้ยระหว่างเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายกับดื่มเหล้านี่อะไร
ฮะ ฮะฮะ ดีกว่ากันเหรอ
อายุยืนกว่ากัน
อายุยืนกว่ากันเหรอโอ้ย
แล้วปรากฏว่าผลพิสูจน์ชัดเจน
ว่า
ว่าไอ้คนดื่มเหล้าอายุยืนกว่า
เฮ้ย
เพราะว่าไอ้คนวิ่งออกกำลังกายดันไปโดนได้ขี้เมาชนตายรถชนตาย
อาจารย์ อปาดโถ
ถูกไหมคือพูดง่ายๆว่าออกกำลังกายต้องดูตาม้าตาเรือด้วยไม่ใช่ไปวิ่งอยู่บนถนนแล้วไอ้ขี้เมาไอ้รถคันไหนมัน
ไม่ใช่ดูตาม้าตาเรือ
ฮะ
ดูตารถด้วย
เออใช่ไหม
ตายอันนั้นมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นเป็นเหตุการณ์เฉพาะแหม
คือ เราต้องเลือกที่ออกกำลังกายถูกไหมฮะพื้นที่ถูกไหมฮะ
เลือกที่ ใช่
แล้วทีอะไรอ่ะ ฝนฟ้าตกบนถนนเราต้องดูด้วย
ไม่เหมาะ ที่จะไปวิ่งลื่นพลาดเงี้ยไม่ได้
อันนี้ท่านต้องจัดการให้ดีตัวเรื่องนี้นี่คือพื้นที่ออกกำลังกาย
อ๋อ ต้องศึกษานะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าอยากจะแล้วก็ออกไปวิ่งหรือออกไปทำกิจกรรมออกกำลังกายนะไม่ได้กีฬาในร่มก็มีเอ็กซ์ไซส์ในร่ม
แล้ว มี ในฟิตเนสในพวกนี้ทำได้หมดถูกไหมฮะ
ฟิตเนส ต่างๆทำได้หมดยก weight
อืม
bodybuilding อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมด
ทำได้หลายอย่าง โยคะก็มี
ได้หมด
ได้หมดนะฮะ
อย่างพี่เนี่ยรอให้ถามอยู่เนี่ยไม่ถาม <laughs> พี่เนี่ยใช้วิธียืดเส้นยืดสาย
เขาเรียก stretching
ถูก
อืม
ก่อนจะลุก ออกจากเตียง
อืม
เราก็ตั้งสติดีๆนะคะตื่นแล้ว wake up ละสดชื่นแล้วใช่ไหมคะยกขาของเราขึ้นมากอดเข่าไว้ทั้งสองข้าง
อืม เออ
โยกหมุนไปบนเตียงนั่นแหละจะกี่รอบกี่รอบกันแล้วแต่พยายามให้หัวเนี่ยชิดหัวเข่าให้ได้
โอ
วัน้แรกๆมันมาไม่ได้แล้วมันตึงไปหมด
อ่า
มันตึงก็ต้องเอาชนะมันโยกไปเรื่อยๆโยกไปโยกไปโยกไปจนกระทั่งมันใกล้ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหกระดูกสันหลังมันตึงดีจังเลยแล้วแต่ขอโทษนะคะทุกอย่างมันปรุปราดดีจังเลย
เออ ทำได้ ดีมากเลยมั้ย
การ
อันนี้ก็เป็นวิธีออกกำลังกายของพี่
เลือดลมมันเดินสะดวกเข้าห้องน้ำสบายเลือดมันขึ้นมาถึงสมองนะมันมีความรู้สึกเลยว่าขึ้นมาปึ๊ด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 อู้สมองโล่ง
อ่า อืม
เลยทำตื่นตอนนี้ตื่นก่อน
หลับสบายไหม เอาเถอะ
<laughs> มันก็เลย fresh เลยแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เราทำมาตั้งแต่อายุ50กว่าเราไม่รู้เลยนะว่าวิธีนี้จะเป็นวิธี
เออ
exercise ได้อย่างหนึ่งจนกระทั่งก็เนี่ยจะ20ปีแล้วอ่ะ
โอ้ดี
แล้วไง มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเองอ่ะ
เออ ทีนี้มันมีเรื่องเล่าเขาบอกว่าในบางคนนอนไม่หลับไง
เรื่องเล่าอีกแล้ว
พวกสูงอายุแบบพี่แอ้อย่างเงี้ยนะ
เอ้ยแบบทั่วๆไปผู้ชมก็วัยเรานี่แหละ
เออเขาก็ไปปรึกษาหมอไปขอหมอว่ามันมีอะไรที่จะช่วยให้นอนหลับได้ไหม
อาจารย์
หมอก็บอกว่าเนี่ยมันก็ มียาช่วยนอนหลับอยู่สามอย่างเนี้ยจะเลือกเอาแบบไหน อย่างแรกเลยนะถ้ามันออกมาเป็นก็เรียกว่าเป็นสีชมพู คือพอเรากินเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เหมือนเราจะได้เหมือนได้เจอกับอะไร
ความรักสดชื่นเหรอ
ใบเตยอาสยาม
อ๋อ อ๋อขนาดนั้นเชียว
แต่ว่าไอ้เม็ดสีขาวนี่
มี จุกอกเชียวเหรอ
เม็ดสีขาวถ้ากินเข้าไปเวลาหลับไปก็จะนึกถึงจ๊ะอาสยาม เหมือนเราได้จูกับอาสยาม
ค่ายนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
แต่ถ้ากินไอ้เม็ดสีแดงเนี่ยนะ ก็ได้จะเหมือนเราจะได้หลับไปแล้วได้เจอกับนี่เลยลำไยไหทองคำ
ก็อีกนั่นแหละ
ปรากฏได้สวนี่ได้ยินเขาก็เลยหมอครับ ถ้าผมจะกินทั้ง3เม็ดเลยได้ไหม
อุ้ยตาย
หมอบอกกินก็ได้แต่คุณจะได้เจอกับพุ่มพวงดวงจันทร์นะ
โอ้ ไปเจอที่นู่นเลยตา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 ยเอ้าอย่าเพิ่งไปเจอ ด้วยความรักและคิดถึงอย่าเพิ่งไปเจออยู่ก่อนนะเขาทดลองยาไปทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วก็อยากจะบอกว่าอาจารย์คนรอบคอบกับคนขยันเนี่ยเป็นคนเดียวกันไหม
ผมว่าไม่ใช่
ถ้าคนรอบคอบแล้วขยันล่ะดีไหม
ก็ดี
ดีนะ แต่คนโง่และขยันล่ะ
ไม่ควรอยู่ฮะนี่
นะไม่ควรขยายพันธุ์และไม่ควรเป็นผู้นำด้วยซ้ำไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ